ชะตา ของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ถ้าไล่ไปตามจังหวะช่วงชีวิตเนี่ยนะ ตั้งแต่แรกเกิดถึง6 ขวบเนี่ย จะเป็นช่วงที่ค่อนข้าง ที่จะ เป็นขวัญใจของคนในวงตระกูล เหมือนกับพอ เด็กวันอาทิตย์เกิดมาเนี่ยนะ ครอบครัววงตระกูลวงศาคณาญาติมารุมล้อมกัน เฮอพูดง่ายๆเฮอลูกเฮอหลาน แล้วมีโอกาสที่ คนจะมารับขวัญด้วยของล้ำค่าอะไรเงี้ย <laughs> คล้ายกับว่า คนเกิดอาทิตย์เขามีวาสนาบุญเดิมมา พอเกิดมาเนี่ยสัญลักษณ์นะจะมีคนมา ต้อนรับห้อมล้อมแก้วแหวนเงินทองนี่จะเป็นคือไม่รู้แหละอะไรที่มีค่าที่สุดอะ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่พึงมีได้จะเอามา ให้คนเกิดวันอาทิตย์จริงๆเป็นสมบัติของเก่าของเขา เขาเคยมีมา <laughs> เคยให้คนมาเขาก็มาตอบแทนให้เคยมีบารมีมาแต่เดิม พออายุเข้า6 ขวบถึง21เนี่ย คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ก็จะเริ่มฉายแววมากขึ้นในเรื่องของ การเป็นคนที่มีลักษณะผู้นำ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ เขาพูดแบบบ้านๆเลยนะช่วงนี้นะ ถ้าเป็นนักเรียน ก็จะได้เป็นพวกหัวหน้าห้อง ถ้าเป็น นักศึกษาก็ได้เป็น อะไรนะประธานรุ่นอะไรพวกเนี้ย เป็นช่วงเรียนช่วงทำงานถ้าเป็นแบบอยู่กับเพื่อนๆเป็นหัวหน้าแก๊ง ถ้ามีความรักเนี่ย โอ้โห บังคับแฟนนะชอบ <laughs> ข่มขู่แฟนจริงๆไม่อาจารย์พูดเล่นไม่ถึงกับข่มขู่หรอกเพียงแต่ว่า อาจจะ ชอบควบคุมใครเป็นแฟนเกิดวันอาทิตย์นี้ต้องยอมให้เขาควบคุมนะ <laughs> ต้องอยู่ภายใต้ การอะไรนะ การควบคุมของเขาตามเอาแต่ใจเขา เขาต้องเป็นคนสำคัญที่สุด พออายุสัก21ถึง29เริ่มมีเงินมีทองเริ่มหาเงินหาทองได้ด้วยตัวเองค่อนข้างมากแล้วเนี่ยที่จริงคนเกิดวันอาทิตย์นี่ จะอายุขนาดไหนก็แล้วแต่หาเงินหาทองจะได้มูลค่าสูง เพราะเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่มีความหรูหราอยู่ในรสนิยม หยิบจับอะไรขึ้นมาสมมติว่าจะไปทำการค้าการขายนะตัวเอง present เองนะดูแพง จะไปเลือกของอะไรก็เลือกของที่ดูดี คือพูดง่ายๆถ้าเราจะซื้อของมีรสนิยมเรา เชื่อใจคนเกิดวันอาทิตย์สมมติเป็นคนที่เป็นเพื่อนพี่น้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าไปหยิบของไปรีวิวอะไรมาเราซื้อตามได้เลย น่าเชื่อถือ มีคุณภาพเพราะว่า21ถึง29เนี่ยถ้าสมมติเริ่มมีเงินมีทองใช่ไหม คนเกิดวันอาทิตย์อาจจะมีอาการเหมือนกับว่าเวลาซื้อของซื้อดีที่สุดแพงที่สุดเอามาใช้ จะแบรนด์ไหนอะไรก็แล้วแต่ ขอให้พอใจเท่าไหร่ก็ไม่อั้นทำนองนี้ พอเข้าประมาณช่วง29ถึง46ช่วงนี้เป็นช่วงที่ หัวเลี้ยวหัวต่อนะ คนเกิดวันอาทิตย์ถ้าจะรวยจะรวยในช่วงนี้เลย จะรวยในช่วงนี้เลยเพราะ29ถึง46นะเป็นช่วง make money ที่ดีที่สุด คือหาเก่งใช้เก่งก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่า อาจารย์มองว่าถ้าเงินจะได้มาเยอะๆ ก็คือ29ถึง46ถ้าจะโดนหลอกโดนโกงจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัวก็29ถึง46แต่ สิ่งที่ จะต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือช่วงอายุ46ถึง56เป็นช่วงที่ การลงทุนจะต้องระมัดระวังสูง ถ้าว่ากันตามตรงคือมีโอกาสผิดพลาดได้สูงมาก ต้องระมัดระวังสูง2เรื่องนะ เรื่องแรกคือเรื่องความรักความสัมพันธ์บางทีคนที่รักกันอยู่ชอบพอกันอยู่ไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนพี่น้องคนรักกันแล้วแต่ พอเข้า40ถึง56เนี่ยกลับแปรเปลี่ยนฮะ แปรเปลี่ยนกลายเป็นคนที่เหมือนจะพยายาม เอารัดเอาเปรียบหรือว่าเอากับเราให้ได้มากที่สุด อำนาจบารมีที่เราเคยครองใจเขาบางที มันมาลายมันหายไป จังหวะของเราไม่ว่าจะอยู่ในช่วงไหนก็แล้วแต่6ถึง21 21ถึง29อย่าง6ถึง21นี่กำลังลองผิดลองถูก21ถึง29นี่กำลัง ที่จะเริ่มที่จะทำงานเป็นใช่ไหม29 46ที่ทำงานเก่งมากแล้วก็หาเงินได้เยอะมากหรือ46ถึง56จะต้องระวังการรักษาหรือการลงทุนไอ้เงินที่เราสู้อุตสาหามาให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะจังหวะใดก็แล้วแต่ การที่จะทำให้ดวงของเรามันแข็ง มันเด่นมันโดดขึ้นมา เพื่อให้แรงให้พลังมันดีที่สุด ทำได้ดังนี้ เราจะเสริมดวงด้วยวิธีใดก็ได้นะ แต่วิธีที่ดีที่สุดแรงที่สุดอยู่ตรงนี้ เพราะอาจารย์รู้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นทำอะไรต้องทำที่แบบ แรงที่สุดดีที่สุดอาจารย์ก็เลย ตัดสิ่งละอันพละน้อยออกไป ไม่ต้องพูดถึงเอาของที่มันเจ๋งที่สุดมีพลังมากที่สุดเลย การเสริมดวงระดับสูงสุดทำอย่างนี้ การใช้ลักษณะของกะลาตาเดียวนะ เราดูนะกะลาตาเดียวนะ ที่เป็นรูปพระราหู ผนวกจากการที่เอากะลาตาเดียวแท้ๆตามธรรมชาติมาปลุกเสกลงรูปพระราหูซึ่งเป็นเทพที่กุมลัคนาของอาจารย์แล้วอาจารย์จะขอพรจากท่านให้พลิกดวงกลับดวงพวกเราได้มากที่สุด แล้วอาจารย์จะเอาวันเดือนปีถ้ารู้เวลาเกิดด้วยก็เอามาคำนวณเขียนลงไปในจักรราศีข้างหลังเนี่ยที่เขาเรียกว่าผูกดวงนะทำอย่างเงี้ยของจริง แล้วหลังจากทำแล้วดวงเราจะถูกยกขึ้นไปให้สูง เหนือคนทั่วไป เรามีทางเลือกนะเราอยากจะ เด่นคนเดียว เจ๋งคนเดียว นะมีอำนาจบารมีคนเดียวหรืออยากจะทำคู่กันกับคนรักก็ได้เช่นเดียวกันถ้าทันทีที่ทำคู่ผลที่เกิดขึ้น2ประการนอกเหนือจากดวงเราเด่นลอยขึ้นไปแล้วก็คือ ดวงของคนรักเนี่ย ก็จะมีบารมีที่คู่ควรกับเราไป 2คนที่เฝ้าจ้องจะมาเป็นมือที่3จะสอดแทรกเข้ามาตรงกลางเข้ามาไม่ได้เพราะว่าระดับของดวงเนี่ยมันไม่เท่ากับคนที่มีกะลาตาเดียวซึ่งลงดวงชะตาอย่างนี้ไง นี่คือลักษณะของการ ทำดวงชะตาเสริมดวงชะตาในระดับที่สูงสุดซึ่ง เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ใครที่ตั้งใจจริง ให้แจ้งอาจารย์นะกด LINE แอดไลน์เข้ามา แล้วอาจารย์จะทำให้ อาจารย์บอกอีกทีนึงว่าอาจารย์คงทำให้ไม่ได้ทุกคนหรอก เฉพาะคนที่ มีความ คิดว่าตัวเองนะจะต้องไปที่หนึ่ง ตัวเองน่ะ จะต้องขึ้นถึงจุดสูงสุดจะต้องเป็นเบอร์ต้นๆของวงการแต่ถ้าเรามองว่าไม่เป็นไร เราแค่ พออยู่พอกินสบายๆเอาแบบ แค่เอาตัวรอดก็ไม่ยาก ทำยันเศรษฐีส่วนบุคคลอันนี้ก็ส่งแค่ชื่อสกุลก็พอ เขียนในยันใส่กรอบสวยงามแบบนี้นะส่งไปให้แล้วก็ตั้งวางบูชาหิ้งพระห้องพระไป ทำกับคนรักให้คนรัก กับเราร่ำรวยไปด้วยกัน ได้ระดับหนึ่งเลยน่ะก็ดีระดับหนึ่งเลยอ่ะอันนี้เขาเรียกยันเศรษฐี คู่รักกันนะเอาชื่อสกุลของเรากับคนรักส่งมา พออาจารย์ทำให้เสร็จเราก็เอาไปตั้งวางบูชาที่หิ้งพระห้องพระหรือหันหน้าออกไปรับทรัพย์รับเงิน ส่วนระดับของการเสริมดวงสูงสุด โดยการใช้กะลาตาเดียวนี้เนี่ย ทำได้ทุกวันเกิดนะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวเรานั้นน่ะ เน้นระดับไหน ถ้าระดับพื้นฐานใช้ยันมหาเศรษฐีจะเป็นส่วนบุคคลคู่รักก็แล้วแต่ถ้าระดับสูงสุดใช้กะลาตาเดียวมันขึ้นอยู่กับว่าเรา อยากให้ชีวิตเรามันไปไกลขนาดไหน เราจะต้องแข่งขันกับคนมากขนาดไหนเราจะต้องใช้พลังในการที่มีบารมีซึ่งจะควบคุมคนธุรกิจกิจการ หรือวาสนาชีวิตให้มันพุ่งแรงไปสุดขนาดไหน ของบางอย่างเนี่ยนะ มันจะต้องมีคู่บารมี เพื่อให้เราเนี่ย ได้ก้าวไปถึงจุดที่เรา ไขว่คว้า ให้ก้าวกระโดดไปจาก จุดที่เรายืนอยู่ ให้ก้าวไปจุดที่เราสูงสุดเท่าที่เราจะทำได้ ถ้าเราค่อยๆทำไปมันก็ได้นะ ไม่รีบร้อนอะไร แต่ถ้ามองว่าเราต้องการช่วงชิงเวลา ต้องการจะอยู่เหนือทุกอุปสรรค เวลาที่เกิดจังหวะดวงตกกะลาตาเดียวก็จะพยุงเอาไว้ทั้งเราทั้งคนรัก จังหวะไหนที่เขาว่าปีชง ชะตาจะถึงฆาต ดวงจะตกตกหล่นๆ กะลาตาเดียวก็จะพยุงเอาไปได้ นี่คือเคล็ดลับตั้งแต่โบราณ ที่คนที่รู้เคล็ดลับและสามารถเจอคนที่รู้วิชาและทำให้ได้เท่านั้น จึงจะได้ไปครอบครอง อาจารย์ทำให้ได้ทุกคนนะ ขออย่างเดียวขอมีความตั้งใจอาจารย์จะให้ครอบครองได้ทุกคน ติดต่อกดที่โปรไฟล์แอดไลน์เข้ามา แล้วเราก็จะได้ครอบครองกะลาตาเดียว สิ่งที่สูงสุดของชีวิต